มาแรงสุดๆ คลิปน้องกวิน ลูกศรีริต้า ร้องเพลงช้าง คนดูทะลุแสนวิวแล้ว มีโมเมนต์ความน่ารักมาฝากแฟนๆ และคนรักเด็กให้ได้ยิ้มแก้มปริกันอีกแล้วค่ะสำหรับน้องกวิน ลูกชายวัยกำลังซน ของคุณพ่อคุณแม่ซุปตาร์กรณ์ณรงค์เดชและศรีริต้าเจนเซ่น เมื่อล่าสุดบนอินสตาแกรมของศรีริต้าได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอแจกความสดใสคูณร้อย ซึ่งเป็นช็อตที่หนูน้อยคนเก่งกำลังโชว์ทักษะด้านดนตรี ด้วยการขับร้องเพลงช้าง พร้อมกับทำท่าทางโยกหัวดุกดิก สนุกสนานประกอบจังหวะ พร้อมกันนั้นนะคะ ทางด้านคุณแม่คนสวยศรีริต้ายังได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยว่า ผมร้องเพลงช้างครับ ฟังออกไหมครับ ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีหูมีตาหางยาว ซึ่งนอกจากงานนี้น้องกวินจะสามารถกวยยอดไลค์จากพี่ๆแฟนคลับไปได้ถล่มทลายแล้ว แถมยอดวิวยังทะลุหลักแสนภายในเวลาอันรวดเร็วด้วยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ